สวัสดีครับ นี่คือช็อตเด็ดกีฬาแชมป์กับผมแชมป์พีรพลครับเป็นข่าวดีของวงการกีฬาไทยเพราะว่าเทรนด์ใหม่ของเศรษฐีในปัจจุบันนั้นก็คือปั้นให้ลูกเป็นนักกีฬาระดับทีมชาติฮะคือน่าสงสัยนะครับว่าลูกที่มาจากครอบครัวที่มีฐานะดีนั้น ความสะดวกสบายความหรูหรานั้นอยู่รอบกายแต่แล้วทำไม พวกเธอถึงอยากจะซ้อมอย่างหนักทำไมถึงยอมเหนื่อยเพื่อที่จะเป็นทีมชาติเรื่องนี้น่าสนใจนะฮะโดยเฉพาะเรื่องของการขี่ม้าเนี่ยเสน่ห์ของขี่ม้า มันคืออะไรวันนี้เราจัดไปครับไปพูดกับทางด้าน SIENGSAW เลิศรัตนชัยครับ คนที่ดูรายการผมตอนนี้คงจะถามเป็นคำถามเดียวกันนะฮะว่ารู้หรือเปล่าว่าตัวเองได้แชมป์กี่ครั้งด้วยความคิดสร้างสรรค์ของน้องเขาเนี่ยนะฮะเขารู้หมดเลยครับว่าปีหนึ่งเนี่ยเขาได้แชมป์กี่รายการ
จริงๆ เป็นไอเดียของโค้ชค่ะ เป็นพี่เออะค่ะสิทธิยากูลเป็นโค้ชแล้วก็พี่เขาเคยเสนอว่าเราน่าจะทำอะไรที่แบบว่าจำได้ว่าเราได้แชมป์กี่ครั้งแล้ว
ฉะนั้นอันนี้ก็คือหนึ่งดวงแปลว่า
หนึ่งดวงก็หนึ่งแชมป์ค่ะ
อันนี้คือสีส้มแล้วสีอ่าแล้วสีส้มกับสี
สีส้มค่ะ
ม่วงสีฟ้า
อันนี้จะเป็นแชมป์ใหญ่ๆ แล้วก็สีม่วงนี่ก็จะเป็นอืมถ้วยพระเทพค่ะแล้วก็สีฟ้า
ครับ
สีฟ้า
เห็นไหมฮะมันเป็นมันเป็นสิ่งไม่ใช่
อ๋อค่ะ
ไม่ มันเป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะเพราะมันชนะเยอะจนจำไม่ได้ผมต้องถามงี้เพราะว่าหลายคนเนี่ย เวลานึกถึงม้าเนี่ยเขาบอกโอ้บางตัวเป็นหลักล้าน บางตัวเป็นหลักสิบล้านที่ว่าเป็นสุดยอดของม้าเนี่ยสิ่งที่แยก ดีออกจากเยี่ยม
ค่ะก็จะเป็น attitude แล้วก็อืม quality ของม้านะคะแต่ละตัวคือความคิดของม้าพวกเขาเป็นนักกีฬาเหมือนกัน
ครับ
หรือว่าพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เขาเป็นยังไง
อืม สายพันธุ์
สายพันธุ์ใช่ค่ะ แล้วก็ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นพ่อเป็นแชมป์
อืม
อันนู้นนี่มันก็จะยิ่งแพงขึ้น
เขาบอกม้าเนี่ยเหมือนคนเลยคือบางตัวเนี่ยเวลาซ้อมซ้อมอย่างเทพ ถึงเวลาไปแข่งจริงทำไม่ได้บางตัวเวลาให้ซ้อมไม่ซ้อม แต่เวลาไปแข่งโอ้โห ฟอร์มขั้นเทพเลย
ใช่ค่ะม้าก็เหมือนนักกีฬาคนหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนคนที่แบบบางวันโอ๊ยเราขี้เกียจเราไม่อยากซ้อมเป็นนู่นเป็นนี่แต่พอบางวันอุ้ยโหวันนี้แบบฟิตเต็มที่
เข้าใจ เข้าใจ
คนไม่พร้อมบ้างม้าพร้อมบ้าง
อืม
ต้องพยายามให้ทั้งม้าทั้งคนพร้อมไปพร้อมๆกันเป็นกีฬาที่แปลกใหม่เพราะว่าไม่มีกีฬาไหนที่อยู่ในโอลิมปิกแล้วใช้เพื่อนร่วมทางเป็นสัตว์เช่นคือม้าก็
อืม
ขี่ม้าต้องใช้หลายๆอย่างรวมกันสองรวมเป็นหนึ่งค่ะแล้วก็ขี่ม้าไม่ใช่แค่นักกีฬามาเรามีทีมงานที่ช่วยเหลือโค้ช คุณพ่อคุณแม่เจ้าของคอกคอกม้าพี่คนเลี้ยงม้าโอ้ช่างเกือกเหมือนฟอร์มูล่าวันเลยค่ะ
วันจันทร์หน้า สิบหกนาฬิกาสี่สิบห้านาทียังมีช็อตเด็ดอีกเพียบนอกจาก SIENGSAW จะเป็นยอดนักขี่ม้าแล้วเธอยังเลี้ยงม้าแคระและก็มีสุนัขที่ขึ้นชื่อว่าซื่อสัตย์ที่สุดในโลกอีกด้วยเอาละครับเมื่อสุนัขเจอกับม้าอะไรจะเกิดขึ้นครับมันจ้องหน้ากันนะฮะ